สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นหลังสนามบินบุรีรัมย์นะครับ พวกเราก็นำช้างมาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เพื่อจะกินหญ้าเพกตามธรรมชาตินะครับ แต่ก็อยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็มีชาวบ้านนะครับ หาของป่าหาไม้นะครับ ได้มาเขียนป้ายบอกว่า ถ้าไม่นำช้างออกจากพื้นที่ก็จะยิงนะครับ ก็จะยิงป้ายคล้ายๆขู่ยิงนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องนำช้างกลับโดยกระทันหันนะครับ อันนี้ก็มาทั้งหมดหกเชือกนะครับ เรานำรถบรรทุกมาคันละสองเชือกนะครับจำเป็นต้องย้ายแบบกระทันหันนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องห่วงชีวิตช้างของเรา เขาก็คือครอบครัวของเรานะครับ เราก็เลี้ยงดูแลเขาอย่างดีครับ ตอนนี้เราก็จะย้ายจากป่าสนามบินนะครับ ไปที่ใต้สะพานนะครับกำลังลำเลียงช้างขึ้นรถนะครับ ผมตอนนี้นะครับ ครับที่อยู่ได้ครับแจอยู่ยากครับ ก็ห่วงชีวิตน้องช้างเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็จะย้ายไปที่ปลอดภัยนะครับกำลังเอาขึ้นรถนะครับ ผม อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยู่แค่ชั่วครู่ชั่วคราว เราอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับ อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ เราไม่มีสถานที่เลี้ยง เราก็มาเอามาไว้ป่าตรงนี้ครับ ผมระยะทางนะครับ ไปกับหกสิบกิโลนะครับ ระยะทางไปกับหกสิบกิโล เราก็จะนำช้างไว้ที่ป่าเลยนะครับ เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาดูมานอนเฝ้าช่วงกลางวันนะครับ ช่วงกลางคืนเราก็จะกลับบ้านให้เขาอยู่ที่ป่านะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็เดินทางมาแต่เช้านะครับทำแบบนี้ทุกๆวันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ไม่เคยมีการเขียนป้ายอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้เรากลัวนะครับ กลัวกลัวชีวิตน้องช้างจะไม่ปลอดภัย ก็เลยได้นำกลับบ้านนะครับ มาแบบกระทันหันนะครับ ผมสามคันรถเชือกละคันละสามคันละสองเชือกนะครับ พูดผิดนะครับขอโทษนะครับ คันละสองเชือกตอนนี้ก็จะนำไปอยู่ที่ใต้สะพานนะครับ ผม ชีวิตน้องช้างสำคัญที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นใต้สะพานนะครับ พายภูผานะครับ ผมเชือกนี้นะครับ เป็นสถานที่ใต้สะพานนะครับ ที่เรามาอาศัยอยู่นะครับ หลังจากที่กลับมาจากป่านะครับ ก็จะมาอยู่หลายเชือกเลยนะครับ ในเชือกที่สองก็เป็นพังคำหมื่นนะครับ พังคำหมื่นร่มเงาใต้สะพานดีนะครับ ผมร่มดีเย็นสบายนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ เราก็จะอยู่ตรงนี้ได้ แบบเย็นสบายเลยแหละครับ เชือกที่สามนี่ก็พังพี่ดาวนะครับ พังพี่ดาว ช้างที่หุ่นร่างใหญ่นะครับ เราก็พากันใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับ หลบแดดหลบฝนก็อยู่ใต้สะพานนะครับ เชือกถัดไปนะครับ เป็นพังสีนวลนะครับ พังสีนวล ช้างอยู่ที่นี่มีแต่ช้างอ้วนๆนะครับ เรากลับมาก็หาหญ้าหาอาหารตามธรรมชาตินะครับ ให้เขาได้กินได้ทานนะครับ นี่พังสีนวลนะครับ ถ้าบริเวณนี้น้ำไม่ท่วม เราก็จะไม่ได้ย้ายนะครับ เราอยู่ตรงนี้ได้สักพักหนึ่งนะครับ อยู่ใต้สะพานได้สักได้สักพักหนึ่งก็มีน้ำท่วมหรือว่าฝนตกมาบ่อยๆนะครับ ทางชาวบ้านก็ติตำหนิมานะครับ ว่าน้ำมูลช้างไหลเข้าไปสระน้ำประปานะครับทำให้เราต้องได้ย้ายช้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมหลังจากที่เรามาอยู่ใต้สะพานนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นพังน้องส้มนะครับ พังน้องส้มนะครับ ใต้สะพานนี้สามารถอยู่ได้หลายเชือกเลยนะครับ สามารถอยู่ได้หลายเชือกเลยถ้าไม่มีน้ำนะครับ ช่วงนั้นที่เราไม่มีบ้านนะครับ เราก็อาศัยอยู่แบบนี้นะครับ ผมจะนำภาพมาให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นนะครับ ภาพเก่าๆที่เราเคยอยู่นะครับ นี่ก็คือพังน้องส้มนะครับ มีแต่รุ่นใหญ่ๆนะครับ ช้างทาราชของเราอวบๆนะครับ ถัดมาครับ เป็นแม่โบวี่นะครับ พังโบวี่นะครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้นานนะครับ อยู่ที่ใต้สะพานนี้ก็ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ ผม นี่ถัดมาเป็นพังคันเงินนะครับ แม่คันเงินนะครับ แม่คันเงิน อยู่ได้สักพักก็ต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าช้างเรานะครับ อยู่กันแบบนี้อยู่กันไม่ไม่มีที่ไหนที่ได้อยู่ได้ทนนานนะครับ อยู่ที่ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้เราก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับ บริเวณใต้สะพานนะครับ เราอยู่กันแบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับสถานที่ที่เราอยู่คือท่าทรายซับโพเงินนะครับ เราก็หลบฝนอยู่ในกระท่อมแบบนี้นะครับมีผ้าใบกันสาดคลุมนะครับ ในช่วงที่เราอยู่นะครับเราอยู่ได้สักพักหนึ่งก็มีน้ำท่วมนะครับผม น้ำเพิ่มระดับขึ้นมานะครับ เราอยู่สถานที่ตรงนี้ได้ประมาณสัก เกือบจะถึงสองเดือนนะครับเป็นสถานที่ของนายทุนนะครับที่ใจดีมากๆเลยนะครับ น้ำนะครับผมนี่น้ำนี่คือระดับน้ำตอนที่เราอยู่นะครับ ตอนนั้นเราเฝ้าดูระดับน้ำกันทั้งคืนเลยนะครับมีเวรยามเฝ้ากันทั้งคืนเพราะว่าน้ำมูล น้ำมูลไหลมาอย่างแรงนะครับเพิ่มระดับขึ้นมาทุกวันนะครับ ช่วงนั้นฝนตกพายุทุกวันนะครับพายุ ฝนตกประมาณ เจ็ดแปด วันติดต่อกันได้นะครับนี่น้องครับน้องช้างเราจะอยู่กันแบบนี้เลยนะครับจะอยู่ในที่แบบนี้นะครับเป็นที่นายทุนใจดีมากๆนะครับใจดีแบบ สุดๆเลยนะครับ ให้ที่อยู่ที่อาศัยเราดีมากนะครับแต่ก็อยู่ไม่ได้ก็เพราะว่า น้ำนะครับน้ำ น้ำแม่น้ำมูลขึ้นมา ในระดับแบบ เพิ่มลำดับขึ้นมาทุกๆวันนะครับแบบที่ไม่คาดคิดเลยนะครับ ช้างเราจะอยู่กันแบบนี้นะครับผม อยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับน้ำท่วมขึ้นมาแบบกระทันหันนะครับผมเราก็ต้องพากันย้ายไปนะครับ นี่เป็นภาพบางส่วนที่เรานำเสนอนะครับ เป็นภาพบางส่วนที่เรานำเสนอที่เราพวกเราอยู่กันแบบนี้นะครับ น้องช้างก็ยืนตากฝนแบบนี้ลำบากนะครับลำบากไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยได้นานนะครับไม่เกินไม่เกินสองเดือนนะครับ ก็ต้องย้าย อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับเรา เฝ้ากันอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับวันที่สาม น้ำก็ท่วมมาท่วมแบบฉับพลันเลยนะครับ เราพวกเรากลัวทางขาดเราก็เลยต้องย้ายช้างตอนกลางคืนนะครับ นี่นะครับเป็นภาพที่บรรยากาศ ช้างเรามา ช้างเราได้ประสบ ความลำบากมาทุกๆรูปแบบเลยนะครับผมได้นำเสนอมาให้เห็นเป็นภาพบางส่วนบางตอนเท่านั้นนะครับผม
ย้ายช้างนะครับ ผมย้ายช้างตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าน้ำ ฟังพุ่นน้ำมาแรงมากเลยครับ น้ำมาแรงมากเลยครับ ต้องย้ายตอนกลางคืนเลยนะครับ ผมกะทันหันแล้วก็ ไม่น่าเชื่อครับว่า ไม่ไม่ถึงครึ่งคืนนะครับ น้ำมาอย่างรวดเร็วเลยครับ ตอนนี้ พังคำหมื่นเดินหน้าครับนี่บัวตองครับ บัวตองครับ เป็นอะไรที่ ทุลักทุเลมากเลยครับ วันนี้สำหรับค่ำๆคืนนี้นะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วครับแม่แม่ เอฟ ซี ก็เตือนเตือนมาหลายครั้งแล้วครับ แต่เราก็ไม่แต่น้ำก็ไม่ท่วมหรอกครับ แต่ว่า แต่เราแต่ว่าเรากลัวทางขาดนะครับ เรากลัวทางตรงที่เราเนี่ยครับกำลังกำลังจะข้ามนะครับ เรากลัวทางที่เรากำลังจะข้ามจะขาดนะครับ ก็เลย ไม่ไม่ชะล่าใจนะครับ ผมก็เลยเอาช้างออกก่อนนะครับ เป็นอะไรที่ไม่อยากเจอแล้วก็แต่ก็ได้เจอนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเราแล้วนะครับ ไม่รู้จะเจออะไรครับผมแต่ละวันนะครับ รู้สึกว่าทั้งเหนื่อยแล้วก็ ท้อนะครับ เจออะไรไม่ซ้ำซากแต่ละวันเลยนะครับ แล้วก็น้ำท่วมแล้วก็ ฝนตก เราต้องสู้ต่อไปนะครับ
นี่คือเป็นภาพนะครับ ตอนที่ พลายชัยมงคลถูกยิงนะครับ ทีมงานกำลังเอา ลูกกระสุนออกนะครับ กำลัง ใช้ เหล็กแคะลูกกระสุนออกนะครับผม ก็กำลังแคะเหล็ก ออกนะครับ นี่ก็ลูกกระสุนนะครับ เป็นลูกนี้สองเม็ดสองเม็ดนะครับ ทีมงานเราเจอมาทุกรูปแบบเลยนะครับ เจอมาแต่เรื่องร้ายๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลัง ตรวจดูว่ามีกี่ลูกนะครับ เป็นภาพที่ สลดนะครับ เกือบโดนตาช้าง เจอมาทุกรูปแบบแบบ ทุกรูปแบบนี้มีแต่ร้ายแรงนะครับ แต่พวกเราก็ผ่านพ้นมาได้นะครับ ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้เรา อดทนแล้วก็แข็งแกร่ง สู้นะครับ ไม่มีท้อไม่มีถอย นี่ผมเลยนำเสนอในช่วงบางช่วงบางตอนให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับ เป็นภาพที่สลด อีกภาพหนึ่งนะครับ ช้างโดนยิงทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกนะครับ ก็กำลังใช้ เหล็กนะครับ แงะออกมานะครับผม แกะออกมานะครับ ทำให้ น้องช้างเจ็บนะครับ นี่พายชัยมงคลนะครับ เจอมาแต่เรื่องร้ายๆเลยนะครับ นี่ครับ แกะออกมานะครับ ลึกนะครับ ลึกพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ไม่ลึกนะครับ ทั้ง สิบเอ็ด เมตร สิบสอง เมตรนะครับ เป็นภาพบางส่วนนะครับ ผมเป็นภาพบางส่วน ผมนำเสนอรวบรวมคลิปบางส่วนให้ชม ความลำบากความเป็นอยู่ของทีมงานเรานะครับ ว่าอยู่ยังไงจนกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่หลายๆคนไม่เคยเห็นหลายๆคนหลายๆคนไม่เคยทราบนะครับ ว่าช้างกลุ่มนี้อยู่กันยังไงนะครับ นี่ครับ พยายามแกะไปแกะมานะครับ ผมก็ได้หลายลูกหลายเม็ดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่ได้อีกแล้วนะครับ ภาพแบบนี้ไม่อยากให้เกิดแต่ทำใจไม่ได้นะครับ ผมเห็นแล้วก็ทำใจไม่ได้สงสารนะครับ เราทุกคนพยายามผ่านวิกฤตจุดๆนั้นมาด้วยกันนะครับ จับมือกันด้วยความสามัคคีนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างนะครับ ก็ถ่ายทอดเป็นบางส่วนนะครับ ให้ชมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดให้ชมทั้งหมดนะครับ เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นเองนะครับผม
หมอต้นว่าไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรครับผมแม่แม่
โดนยิงไม่ถึงเดือนเลย
ครับ นี่ครับผมตรงตรงเท้าวิชัยครับผม นี่ครับผม นี่นี่นี่ครับ
บ่เก็บบ่เก็บบ่
เท้าเท้าโอ้ถึงเล็บด้วยเขาตัว
เลือดอยู่กับคนเลย
โอ้โห
กลางเก็บนี่
ครับผม เรานี้ดูดูดูวิชัยเขากอดกอดกวนครับผมถึงหมอแล้วลูกถึงหมอแล้วครับผม ถึงหมอแล้วครับผมถึงหมอแล้วครับผมถึงหมอแล้วปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วครับผมปลอดภัยแล้วครับดูครับขอต้นเช็ดเช็ดน้ำตาให้หน่อยเออดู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 ครับแม่แม่เขาเขากอดควันครับผมนี่ครับ
เออ
กำลังหอดกำลังลงหนึ่งกันดิอืม ดูครับดูดู ขอขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมดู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  ดูชัย พี่ชัยว่าโอ้ บ้านก็ยังไม่เสร็จเลย <laughs> แถมยังนี่ครับไม่มีบ้านอยู่ครับผมพี่ชัย ขายผล ครับผมดู ดูพี่ชัยเนี่ยเขาเขาเป็นห่วงมากครับผม โอ้โหเป็นห่วง
นี่คือพายชัยมงคลน้อยนะครับ ที่โดนพายุฝนทำให้งวงน้อง เกือบขาดนะครับ ตอนนี้ก็ อาการก็คงจะดีขึ้นแล้วนะครับ ทาง
คุยกับคุณหมอคือตรงนี้เราเราจะเฉือนออกนะครับ ต้องรอให้แผลแห้งก่อน
ครับเราจะเฉือนออก
จะเฉือนออก ถ้าไม่เราให้ให้เนื้อใหม่มันขึ้น
เอาเอานี่
แต่ต้องรอให้แผลแห้งก่อน
รอให้แผลด้านด้านนี้แห้งก่อน
ก็ประมาณเจ็ดแปดวันตอนนี้มันกำลังระบบ
งวง งวงใหญ่ขึ้นนะครับผม